ล่าสุดบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวเรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งพยาพาน
ครับ
ออกมาเคลื่อนไหวมารีวิวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายๆคอมเมนต์หลายๆข้อความเรียกว่า FC แฟนคลับนี่รับบ่ได้อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโคสุริโยบ้านทามิตรโคไปหนาโคไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง
อ้าวเป็นจังใดมาจังใดเรียกว่าเป็นคลิปที่2เนาะพี่น้องเนาะที่เฮาออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้หลังจากมีFC แฟนคลับหลายๆคนคอมเมนต์เข้าไปพยาผานล่าสุดนี่ได้ยินว่าลบโพสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แม่นบ่เข้าไปส่องก็บ่เห็นละเด้ล่ะ
อืม
สืบเนื่องมาจากนี่ล่ะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวรีวิวสาวน้อยหลายโพสต์ด้วยกันบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรฟรียังเสียดายพักผ่อน หรือเอ้าอีหลีหลอกลวงผู้บริโภคจะแม่นเสียดายค่าบัตร หรือว่าให้คะแนน5เต็ม10อีหยังก็แล้วแต่ละพยาผาน
อืม ครับ
หลายๆความเคลื่อนไหวของเพิ่นล่าสุดทางด้านของผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการออกมาเคลื่อนไหวพี่น้องบอสโจว่าจังใด จะให้กี่คะแนนไม่ว่ากันจะชอบหรือไม่ชอบติชมกันได้ เราน้อมรับทุกคำติชมอยู่แล้วผ่านฝนผ่านหนาวจนวงปัง มีการมีงานจนถึงทุกมื้อนี้กับเพราะคำติชมนี่ละมาพัฒนา ผมบ่ติดใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่มีบางคำที่ติดใจผมอยู่คือคำว่าหลอกลวงผู้บริโภค มันหมายความว่าจังใดเสียบัตรเข้ามาเบิงแล้วบ่ได้เบิงบ่บ่ได้ตั้งเวทีหรือมีแค่สังกะสีบ่จะมาดูหมอลำแล้วเขาตั้งเวทีมวย หรือบ้านผีสิงสไลเดอร์ให้หนูเล่นหรือจ๊ะเพิ่นว่า
อืม
เราไม่ทะเลาะกันนะ แค่พี่อยากจะรู้ว่าหลอกลวงผู้บริโภคคืออะไรแบบไหน เวที แสงสี เสียงจอชุดแดนฉาก หมดไปหลายสิบล้าน
อืม
นักแสดงร้องรำบนเวทีเป็นร้อยชีวิต หลอกลวงตรงไหนพูดมาชัดๆนะหนู
อืม
เป็นจังใดหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้ของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพยาผาน
อืม
อ่านคอมเมนต์บ่หวาดบ่ไหวพยาผาน
ครับ
มันตาบ่เหมือนอีหยังมวนมวนครับก็มีพยาผานณเวลานี้ตี
อืม
4:50มันยังนั่งอยู่เลยบอสเอาแนวใดล่ะบัดนี้แต่ว่าหลายๆคนก็ว่าเด้
อืม อืม
บ่ม่วนจังใดคืออยู่จนสอดแจ้งจังซี่แหมเห็นหลายๆคนเนาะเพิ่นอาจสิรู้จักกันอันนี้ก็บ่จัก
อืม อืม
ไปฟังบอสโจเว้าจักหน่อยบ่พยาผาน
เอาจังหน่อยซะ
เอาจักหน่อยเนาะ
อืม
แต่พี่โจติดใจอยู่ แล้วก็ทีมงานพี่ติดใจคำว่า น้องไปคอมเมนต์บอกว่า อ้าวอีหลี หลอกลวงผู้บริโภค นี่แหละครับ สิ่งที่ติดใจผมอยู่ก็คือ หลอกลวงผู้บริโภค เอาหลอกลวงแบบไหนวะ หรือวันนี้เก็บบัตร120 บาทเนี่ย เก็บบัตรเข้ามา อ้อมสังกะสีแล้วเขามาเขาเล่นยิ้วให้ตูเมืองบ่ เขามีแต่สไลเดอร์ ตั้งสไลเดอร์กับเด้งดึง ให้ตัวไปเต้นเด้งดึงเด้งดึงบ่ หรือยังไงอะ หรือเข้ามาแล้วไม่มีอะไร มีพื้นที่ว่างเปล่า นี่หลอกลวงผู้บริโภค ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูนักร้องหมอลำ ไม่ได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ แต่มันไม่ใช่นะ เวทีก็ตั้งเจินเทินอยู่นั่นน่ะ แสงสีเสียงจอลงทุนเป็นสิบสิบสิบล้าน หลายสิบล้าน นักแสดงก็รวมทั้งหมดก็เกือบ 300 ชีวิตนะครับ ทีมงานศิลปิน บุคลากร ร่วมกัน 300 คนเนี่ยครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย หลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงแบบไหนน้อง
อ้าว เป็นจังได๋พ่อใหญ่คำผาน
เนาะ ว่ากันไปซะละบัดทีนี้ แต่ว่าหลายๆ คนนี่ โดยเฉพาะ FC แฟนคลับของสาวน้อยนี่เดือดเป็นเดือดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางด้านผู้บริหารหรือเจ้าภาพมื้อคืนนี้พี่น้อง นั่นก็คือทางด้านครอบครัวแม่น้อยเนาะ ซึ่งเพิ่นได้นี่ละว่าจ้างสาวน้อยเพชรแพงไปฉลองงานบุญผ้าป่าสามัคคีที่วัดหนองคู พอตั้งแต่มาเห็นจังซี่ ก็คือเพิ่นกะมีการถามกลับไป เอ้า บ่คุ้มค่าบัตรค่าหยังติ จังซี่แหม คือว่าจังซั่น ซึ่งแม่น้อยก็เดือดเด้ แม่น้อยก็ว่า ซื้อบัตรจักใบ เป็นเงินจักบาท ทักมาส่งเลขที่บัญชีมา สิโอนกลับคืนให้ แต่ว่าหลายๆ คนบอกว่าตอนนี้ก็ ตอนขอนสิแจ้งนี่ก็ยังเห็นนั่งอยู่เต้นหน้าฮ้านว่าซั่นว่า เอาก็จังใดก็บ่ฮู้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แนวใดอีกล่ะบัดทีนี้
แต่ว่าล่าสุดเพิ่นว่าลบโพสต์ไปแล้วเด้
ล่าสุดเขา
โพสต์ที่เป็นปัญหานี่ว่าเถาะ
บ่เห็นแล้วสำหรับโพสต์นี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จังใดพ่อใหญ่ผาน ล่าสุดนี่ทางด้านของผู้บริหารออกมาเคลื่อนไหวรัวๆ พี่น้อง อยู่บนเวทีเต้นฟ้อนรำเป็นร้อยๆ คนเด้อ คนแท้ๆ บ่แม่น AI หลอกลวงหม่องใด เว้ามาเบิ่งคำว่าหลอกลวงนี่ มีเถียง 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 มีตอบกลับในคอมเมนต์ เดี๋ยวได้ดังสมใจว่าซั่น เป็นจังใดพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะสำหรับการรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังดอก ติเพื่อก่อเพื่อนำมาปรับปรุงก็ดีแล้ว จังซี่แหม
ครับ
ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หม่องนั้นบ่ดีบอกหม่องนี้ เพิ่นติติจังซี่ เพิ่นก็เอามาปรับปรุงว่าซั่นเถาะ แต่คำว่าหลอกลวงผู้บริโภคนี่ถือว่ารุนแรงพ่อใหญ่ผาน หลายๆ คนรับบ่ได้ หลายๆ คนอยากให้เคลียร์เกี่ยวกับคำว่าหลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงหม่องใด หรือว่ามีอันใดเหตุการณ์ใดที่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจว่าเป็นการหลอกลวง หลายๆ คนก็ออกมาเคลื่อนไหวเคลียร์ให้แน่จังซี่แหมสำหรับเจ้าของโพสต์ต้นโพสต์ว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ้าว
ซึ่งก็มองไปในทิศทางเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับก็มองว่าคล้ายๆ กับ เฮ็ดให้วงของเพิ่นนี่เสียหาย
ค่ะ
วงที่เพิ่นมักนี่ หรือว่าหลายๆ คนก็มองว่า โอ้ คันออกมาโพสต์จังซี่ ถ้าปล่อยผ่านงานต่อไปสิมีผู้กล้าจ้างบ่ มันเสียหายไปถึง รวมไปถึงการว่าจ้างนำบ่ อันนี้ก็หลายๆ คนก็ตั้งข้อสังเกตนะ เอาก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางฝั่งผู้บริหารบอสโจ ยมนินทร์ ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สะตัวปัจจุบันนี้
บ่แม่นเฉพาะผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไป ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล FC แฟนคลับหลายๆ คนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือว่าอดบ่ไหวออกมาเคลื่อนไหวกันเต็มเลยตอนนี้ เลื่อนไปทางใดก็ตาม พยาพาน
ครับ
หลายๆ คนก็คาใจ นี่ล่ะประเด็นที่ว่าหลอกลวงผู้บริโภค เสียดายค่าบัตร หลอกลวงหม่องใด ประเด็นใด แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอา กะต้องรอติดตามพี่น้องว่าต้นโพสต์ เจ้าของโพสต์เพิ่นสิได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีหยังเพิ่มเติมบ่ สำหรับเช้าวันนี้ มื้อนี้วันที่ 31 ธันวาคมพี่น้อง ธันวาคม เรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซะ แม่นบ่
อ่ะ ก็ขอให้ปีใหม่ที่สิมาฮอดมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้อง เป็นปีที่ดี
ค่ะ
แล้วก็มื้อนี้ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ก็ขอให้สิ่งที่มันบ่ดี มันบ่เป็นมงคลอันใดก็ตามพี่น้อง ทุกๆ อย่างไปกับปีเก่า แล้วมาเอาสิ่งดีๆ ในปีใหม่ที่สิฮอดอันใกล้นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ